Out a smile and laugh while I double the rack. What's that? I got a bust back. Shawty stay on my side like a touchback. I'm a eater, I greet her and fuck that. Pour a liter, it look like a bloodbath. In the cut, don't need a bandage. Got no heart, it's my only advantage. All these woods probably doing some damage. Barely breathing, my nigga, I manage.
ครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับคลิปนี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อเมื่อวานนี้นะครับประมาณ สองสามทุ่มนะครับ ผมเนี่ยได้เข้าไปเล่นเกมนะครับแล้วก็เจอกดค้างเจอซ้ำศพนะครับแล้วผมเนี่ยก็เลยแบบ ตอนนั้นก็คือหัวร้อนจัดเลยครับก็คือแบบได้โทรศัพท์เครื่องใหม่มานะครับแล้วก็กดอะไรไม่โดนเลยนะครับผมก็เลยนะครับให้พี่ผมสร้างห้องให้วอร์มนะครับแล้วก็ผมเนี่ยเผลอไปกดเชิญมันมานะครับแบบผมเลื่อนหาคนเชิญแล้วผมไปกดเชิญมันมั่วนะครับแล้วมันมานะครับผมก็เลยให้พี่ผมเนี่ยกดเลยนะครับแล้วก็หนึ่งหนึ่งกับมันนะครับคลิปนี้ผมพากย์สดนะครับที่ footage ไม่มีเสียงผมพูดนะครับก็เพราะว่าผมเนี่ยอัดเสียงไว้ในคอมนะครับโอเคนะครับทุกคนไม่ต้องกลัวคลิปไฮไลท์ผมจะหายไปไหนนะครับคือคลิปเนี้ยจริงๆผมต้องเป็นคลิปไฮไลท์นะครับแต่คือผมไม่ไหวแล้วไงอืมคือผมไม่ไหวแล้วไงคือแบบผมขอลงเลยละกันคือผมแบบไม่ไหวจริงๆอ่ะคนดูก็โอเคนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมานั่นแหละตบเกียร์นะครับเดี๋ยวแบบมันจะมีแบบเรื่องราวต้นคลิปอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ในต้นคลิปนะครับเพราะว่าผมอัดไว้อยู่เนาะก็ตอนนี้แบบขอตบไก่โชว์ก่อนละกันอะไรอย่างเงี้ยทุกคนและทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับทำไมจอผมไม่เต็มนะครับก็คือว่าผมเนี่ยแบบผมได้ผมได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ครับ <laughs> ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ทำให้ผมมีโทรศัพท์เครื่องใหม่นะครับขอบคุณทุกคนนะครับเป็น iPhone ที่ผมยังไม่บอกนะครับแต่แบบขอบคุณสำหรับ iPhone ผ่อนเดือนละ สามพัน นะครับอืมไปทุกคนไปดูคลิปกันนะครับก่อนที่จะดูคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมนะครับไม่กดผมก่อนนะครับโอเคตามนั้นไปเริ่มมันอยู่ไหนวะผมวิ่งไปหามันก่อนตอนหน้าหลังไอ้วะหน้าหลังโชว์ละกันโชว์โกโก้เท่ๆเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ย เอ้ยก็มาดิครับก็มาดิครับก็คือแบบผมก็ยังกดไม่ค่อยติดนะครับทุกคนก็ผมเพิ่งได้เครื่องใหม่อะครับผมยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะอืมก็ไม่เห็นจะเก่งเหมือนในแมปใหญ่เลยคือแบบโดนผมเปิดเม็ดเดียวแล้วก็เจาะพื้นไปทีหนึ่งนะครับโอเคก็แบบ ก็แบบวันนี้มาแปลกทุกคนก็ไม่ต้องตกใจนะครับนี่แหละครับตัวจริงของผมนะครับตัวจริงเสียงจริงมันลิงกิงกองบรมกุงกู้มาครับทุกคนเกมนี้นะครับผมจะได้เป็น Desert Eagle นะครับวันนี้เราอยู่ใน map Pochinok นะครับอือโอเคมามาผมเจอมาละแบบขอตบโชว์อะไรหน่อยละกันพอดีหมั่นไส้จัดเลยอะไรอย่างเงี้ยพอดีแบบก็ได้คอนเทนต์อีกคอนเทนต์หนึ่งฟรีเลยอ่ะโอ้โทษทีละกันฝรั่งไหนที่ฟังไม่รู้เรื่องก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับโอเคเนาะฝรั่งเนาะฝรั่งอยู่เนาะ เฮ้ย ผมผมผมพากด้วยเล่นด้วยไม่คือโคตรยากเลยคนดู ยิงไม่โดนเลยมาดิก็มาดิครับก็มาดิครับเคยกลัวที่ไหนนะซ้ำศพโชว์ก็มาแล้วก็ไม่ได้เก่งเหมือนแบบใหญ่เลยอ่ะโอ้ถามจริงก็สำหรับคลิปสอนนั่งตั้งไอวอลนะครับก็คนขอมาโคตรเยอะมากแบบเปิดนิ้วนะครับก็แบบคลิปนี้ขอสักอ่าประมาณ สามพัน ไลค์ป่ะผมขอ สามพัน ไลค์นะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำให้เลยนะครับคลิปสอนนั่งตั้งไอวอลแบบเปิดนิ้วนะครับโอเคครับคลิปหน้าเป็นไฮไลท์นะครับเพราะว่าแบบแบบไม่ได้หายไปไหนหรอกนะพอดีแบบผมติดเรียนมากนะผมติดสอบช่วงนี้แบบท้ายเทอมแล้ว final แล้วสู้ๆละกันอะไรอย่างเงี้ยคนดูมาทุกคนเข้าสู่เนื้อหาคลิปกันก่อนเลยนะครับมาเราแบบบ่นบ่นไปเยอะละจริงๆมาเราแบบมาตบไก่โชว์ดีกว่าโอเค ผมกดไม่ค่อยโดนนะครับพอดีแบบผมอันนี้ผมเพิ่งแบบได้โทรศัพท์มานะครับยังแบบยังไม่ค่อยแบบยังไม่ค่อยชินนะเออพูดง่ายๆมันอยู่ข้างหน้าผมนะโอ้ยผมผมหันจอมั่วมากตอนนี้
Surprise, motherfucker.
ปุ๊บเฮ้ยยิงพืช เจาะบาดาลว่าแล้วมา ไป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 ขอเลี้ยวก่อน เออเฮ้ย เฮ้ย มาดิครับก็มาดิครับก็แบบพี่ก็ยังนั่งตั้งไอ้วอติดอยู่นะครับก็ซ้ำศพไปดีก็มาดิครับไม่ได้กลัวนะ งงนะไม่เหมือนในแบบใหญ่เลยนะคลิปนี้ก็พูดมากหน่อยนะครับเพราะแบบผมหมั่นไส้จัดเลยนะครับแบบดูทรงน่าจะเก็บกดมาเยอะนะครับก็แบบ อืมเอ้ยเม็ดเดียวอีกแล้วอ่ะเอ้าเม็ดเดียวอีกแล้วอะไรอ่ะอะไรอ่ะทำไมยิงผมไม่โดนเลยอะไรอย่างเงี้ยสู้ผมไม่ได้หรือเปล่าถามจริงคนดูมาผมเจอมาละมันตั้งไอ้บอลมาว่ะมันตั้งไอ้บอลมาผมดันก่อนผมดันก่อนผมดันก่อน สับปืน เม็ดเดียวไม่ได้อีกแล้วคือมันเก่งมันเก่งปะคือมันเก่งหรือมันเก่งหรือมันไม่เก่งมันเก่งอะไรของมันมันเก่งปะมันหรือมันไม่เก่งอะไรของมันวะอะไรของกูด้วยคือทุกคนครับตอนนี้ผมนำมาห้าศูนย์แล้วนะครับตอนนี้คือแบบผมยังไม่เห็นว่ามันจะตึงหรือมันจะอะไรแบบในแมปใหญ่เลยนะครับที่มันแบบเชิงตึงใส่ผมแล้วซ้ำศพผมอะไรเงี้ยคือแบบยังไม่เห็นมันจะแบบเลยนะเฮ้ยเฮ้ยมันกดค้าง เอ้าเฮ้ยคือมันสู้ผมไม่ได้มันเล่นกดค้างหรอวะ เฮ้ยไม่โดน เฮ้ย เอาอัดตัวเออเจาะพื้นนะครับขอโทษนะครับขอโทษที่เจาะพื้นนะครับไปดูมันเล่นดิคนดูเอาเข้าหัวไม่ตาย เอาไปดูมันเล่นดิคนดูเอามันทำอะไรอ่ะมันจะทำอะไรอ่ะอ่าได้อ่าได้ได้เล่นได้เล่นดิได้เล่นดิอ่าโอเคครับโอเคครับ อ่าได้เล่น โอเคครับคนดูมาตอนนี้มาตอนนี้แบบผมแบบผมผมเอาจริงละมันกดค้างผมอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยติดไอ้บอ เฮ้ยมันเรียกว่าช็อตว่ะตอนนี้มันเรียกว่าช็อตว่ะ เฮ้ย ได้เอาผมทนไม่ไหวละเดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวเกมนี้เดี๋ยวได้รู้แน่แค่นั้นแหละผมผมจะไม่ตั้ง ice wall แล้วนะครับคือแบบผมจะไม่ตั้ง ice wall เจาะพื้นละคือแบบคือผมไม่ชินอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืมอัดตัว แดงเถือก แดงเถือกนะคนดูนะ เจ็บเจ็บหนักเจ็บหนัก เฮ้ยมันปัญญา เฮ้ยเหลืองเหลืองไม่เหมือนในคลิปเลย ผมเป็นผมผมผมเลิกติดตามนะเป็นผมผมเลิกติดตามนะ แต่ว่าทุกคนไม่ต้องเลิกติดตามนะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับตอนนี้ final แล้วสู้ๆนะครับทุกคนคนไหนที่สอบอยู่นะครับเพราะจะปิดเทอมแล้วครับโอเค ปั๊บ ไม่โดน เฮ้ยมันยิงมันยิงมันยิงแม่โค้ชผม เฮ้ยเฮ้ยมาดีครับมันยิงอาจารย์ผมมันยิงอาจารย์ผมก็มาดีก็ไม่ได้ตึงไม่ได้หล่อทงหล่อเท่อะไรหรอกเออก็มาเหอะจริงๆมาครับเกมนี้นะครับผมก็จะปิดเกมเลยนะครับเดี๋ยวคลิปยาวด้วยแหละเออเดี๋ยวแบบ เดี๋ยวมันจะแบบรู้สึกอย่างนี้นะครับมา โดด ปุ๊บเป้า รอนี่เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับเจอสเต็ปรอแบบเชิงตึงเชิงหนานักคงนักแข่งไปดี ก็มาเนี่ยครับก็จบไปที่เจ็ดต่อสองนะครับก็คือผมก็สะใจแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับโอเคคลิปหน้าเป็นคลิปไฮไลท์นะครับผมไม่หายไปไหนแน่นอนนะครับเพราะว่าช่วงนี้ติดติดติดศูนย์โอเคขอบคุณครับ